ผม เส้นผม ถ้าฝันเกี่ยวกับเส้นผม ได้ตัดผม หรือผมร่วงเป็นหย่อมๆ แปลว่าอะไรนะ ไปฟังกันเลยจ้า เส้นผมเป็นส่วนที่สูงที่สุดในร่างกายมนุษย์ของคนเรา ถ้าหากว่าหญิงชายใดฝันเกี่ยวกับเส้นผมของตัวเอง ฝันว่าได้ตัดผม หรือเข้าร้านทำผมแล้วตัดผม ทายว่า คุณกำลังจะหมดเคราะห์หมดทุกข์ เรื่องที่ไม่สบายใจ หรือเรื่องที่ติดๆขัดๆอยู่ก็จะคลี่คลายค่ะ แต่ถ้าหากฝันว่าผมร่วงจากศีรษะของตัวเอง ร่วงเป็นหย่อมๆ ทายว่าจะได้รับความเดือดร้อนจากผู้ใหญ่ หรือผู้ที่สูงอายุภายในบ้านนั่นเอง ถ้าหากฝันว่าได้รับเส้นผมจากเพศตรงข้าม ทายว่าจะได้รับความอุปถัมภ์จากเพศตรงข้ามนั่นเอง แต่ถ้าฝันว่าตัวเองได้หวีผมของตัวเองแล้วใส่น้ำมัน ใส่ผม ตกแต่งเส้นผมให้สวยงาม ทายว่า ถ้าฝันในเวลาตอนกลางวัน คุณจะได้รับเคราะห์ถึงเลือดตกยางออกเลยทีเดียว ถ้าฝันในเวลากลางคืน ทายว่าคนรักหรือสามีหรือภริยาจะนอกใจ ในค่าสถิติถ้าฝันแบบนี้ค่อนข้างแม่นเลยทีเดียวค่ะ วิธีแก้ความฝันให้เราคิดดีทำดี แล้วก็บอกว่าต่อไปเราจะเจอแต่สิ่งดีๆ เพื่อเริ่มต้นจากความคิดที่ดีของเราก่อนค่ะ 30% ลิขิตฟ้า 70% คือตัวเราลิขิตชีวิตของเราเองค่ะ ช่วงเลขมงคล เราก็มีตัวเลขมาฝากกันเช่นเคยค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเส้นผม นั่นก็คือเลข 1 เลข 9 ส่วนจะผสมตัวไหนก็ตามใจผู้ฝันเลยค่ะ แต่ทางเราก็ยังคงมีแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยค่ะ ฝันแล้วคิดอะไรไม่ออกแปลไม่ได้ กดติดตามออลลี่ไว้แล้วเราจะมาเล่าให้คุณฟัง Only Story ค่ะ